ความทรงจำที่ยังมีลมหายใจ 13 ปีแห่งชัยชนะ วิ่งผลัด 4x100 เมตร หญิงทีมชาติไทย ไล่แซงเจ้าภาพจีนในระยะ 20 เมตรสุดท้าย นั่นคือภาพความประทับใจในเอเชี่ยนเกมส์ 2010 หรือปี 2553 ที่เมืองกวางโจวประเทศจีน ทีมชาติไทยกระชากเหรียญทองมาจากเจ้าภาพ อย่างที่ทุกคนต้องร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า ไทยแลนด์โคตรเจ๋ง และไม้สุดท้ายที่ทำให้คนจีนทั้งประเทศตะลึงนั่นก็คือ Nongnuch Saenra ซึ่งปัจจุบันเธอได้โบกมืออำลาสนามกรีฑาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อายุปาเข้าไป 40 ปีแล้ว มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อยู่ในกองทัพอากาศยศนาวาอากาศตรีหญิง Nongnuch Saenra ประจำกองกีฬากรมสวัสดิการทหารอากาศ
นี่ไงหนู วิ่งแซงแล้วเนี่ยค่ะ วิ่งแซงเจ้าภาพ
โอ้
แต่ว่าก็ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองแซงยังไงนะคะ แต่ว่า คือยังงงอยู่ใช่ใช่
นี่ นี่ยังไม่รู้ว่าชนะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะนุชยังไม่รู้ว่าตัวเองชนะ
อันนั้นรู้อย่างตอนนี้รู้ยัง
ยัง อันเนี้ยยังงงอยู่แต่ว่าเนี่ยเพราะใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่ามัน
แต่รู้ว่าเข้า
มีผู้ตัดสินไทยอะค่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้กอบเหมือนวิ่งมาหาว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ชนะใช่ไหม
ใช่ คือก็นะตอนนั้นคือเขาก็เหมือนประมาณว่าสรยุทธ์อ่ะเขาเป็นคนยิงมาว่าอยากได้งานที่ไหนอะไรเงี้ยพอเราไปสัมภาษณ์มาพอกลับมาจากแข่งอะไรเงี้ยค่ะก็พอดีความโชคดีคือท่านสรยุทธ์เนี่ยเขาก็เจาะจงเรื่องงานมาเราก็เลยบอกว่าอยากเป็นทหารอากาศพอดีผบ.ทอ.ท่านอีกท่านหนึ่งอะค่ะท่านดูอยู่ช่อง3ท่านก็เลยนั่นแหละค่ะคือมีจุดเปลี่ยนที่เข้ามาเป็นทหารอากาศ คือทีมเกรงของเราก็จะมีจีนกับญี่ปุ่นที่ขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชีย แต่ทีนี้พอเรามีรอบคัดเลือกเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราวิ่งกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมารอบชิงเนี่ยมันเหมือนมีความรู้สึกว่าร่างกายเรา พร้อมมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีความรู้สึกว่า คนจีนนะคะประชากรของเขาเนี่ยมันเยอะแล้วเราคือเราที่เขาเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วเขาก็หวังเหรียญทองด้วยของ4x100อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเราเข้าไปในสนามแข่งขันเนี่ย พอเข้าที่ระวังเนี่ยค่ะพอเขายิงเสียงปืนเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียง ประชาชนที่เชียร์มันสงบมากแล้วเราก็นิ่งมากพอเรารับไม้มาเนี่ยค่ะ1 2 3พอไม้ที่เราเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าจีนอ่ะเขารับไม้ไปก่อนเราและเราก็คิดแล้วว่า เราได้เหรียญเงินไม่ได้เหรียญทองหรอกเพราะว่ามันห่างสำหรับตัวเราเองอ่ะคือมันห่างเราอาจจะขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นช่วงจังหวะที่การฝึกซ้อมเรามาดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแซงประมาณ20 เมตรหลังแล้วก็หลุดไปเลยมีคำถามบางครั้งมันก็จะมีคำถามกลับมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแซงเจ้าภาพได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะไทยไม่ใช่ตัวเต็งเพราะว่า ตัวเต็งคือจีนกับญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นเนี่ยคือไม้ของนุชเนี่ยคือญี่ปุ่นเขาได้แชมป์100 เมตรของเอเชียนเกมอยู่แล้ว เขาแข่ง100 เมตรก่อนที่จะมาแข่ง4x100ทีนี้คือเราก็คิดว่าญี่ปุ่นอ่ะ เขา คือการรับส่งไม้ของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่เหมือนเท่ากับจีน แต่ทีเนี้ยคือจีนเนี่ยคือความหวังของประเทศเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ มีสื่อต่างประเทศที่มาถามความรู้สึกอะไรเนี่ยประมาณนี้ค่ะว่าเราแซงเจ้าภาพเนี่ยเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็จะมีหลายช่องของประเทศไทยเราก็มาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าก็จะมาถามความรู้สึกเหมือนกันว่าแซงจีนเนี่ยรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆเราก็จะ มันเราถามว่าเรามีความรู้สึกอะไรไหมเราไม่ได้มีความรู้สึกว่า เราจะแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็อยู่ตลอดเวลาว่าวิ่งให้สนุก กับการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็รู้สึกขอบคุณคนไทยนะคะแล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นแมตช์ที่เราไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงแล้วเราก็ทำให้คนไทยมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขแล้วเราก็เอาเหรียญทองเหรียญที่11ของประเทศไทยอะค่ะมาฝากคนไทยได้ค่ะเราก็รู้สึกดีใจมากค่ะมองนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราเป็นนักกีฬาแล้วประสบความสำเร็จได้นะคะคือ1ต้องมีวินัยกับตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเราจะไปถึงจุดไหนและเราก็พยายามที่จะไปไขว่คว้ามันมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอถ้าเราประสบความสำเร็จในด้านกีฬาเราก็จะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง